สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องแฟตซ่าน้ำปั่นขยันสร้างสื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะว่ามีใครบ้างที่ไม่ต้องลงทะเบียน K-eta นะคะสำหรับการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ จริงๆต้องลงทะเบียนทุกคนนะคะ แต่มีกฎหมายออกมาใหม่เมื่อวันที่สามกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะคะ
มาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ก็คือคนที่มีอายุ สิบเจ็ด ปี หรือต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี ก็คือไม่ต้องลงทะเบียนนั่นเอง ถัดมากลุ่มที่สองนะคะสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป อันนี้ก็ไม่ต้องลงทะเบียน K-eta เหมือนกันนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะ ก็คือ อ่า ระยะเวลาของตัว K-eta นี้นะคะ จากเดิม จะอยู่ได้ สอง ปีนะคะ นับจากวันที่อนุมัตินะคะ ส่วนอันใหม่นี้นะคะ ก็คือจะอยู่ได้ สาม ปีเลยนะคะ ก็บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ นับง่ายๆนะคะ ก็คือใครที่ลงทะเบียนก่อนวันที่ สาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะอยู่ได้ สอง ปีนะคะ ส่วนใครที่ลงทะเบียนหลังวันที่ สาม กรกฎาคม ก็คือจะอยู่ได้ สาม ปี อันนี้นับตามเวลา ท้องถิ่นของเกาหลีนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมก็จะเข้ามาแจ้งที่ช่องนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ